กอบกู้ประเทศลาวจากฝรั่งเศส
ห้าสี่สามสอง โอเคครับ เราไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงลาวนะ ที่ไหนครับ
ไม่ถึงครับ ตรงนี้คือประตูชัยครับ คือเป็นอนุสรณ์ที่ เอ่อสร้างขึ้นเพื่อ เป็นระลึกถึงไว้ เอาใหม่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 
ความรู้สึกของทั้งคู่ครับกับเอ่อ เอส ซี จี อาเซียนทัวร์ สองพันสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เอากอล์ฟก่อน ครับ ถ้าเหมือนกอล์ฟ
พี่พูดหมดแล้วแล้วผมจะพูดอะไรครับพี่พูดหมดแล้วแล้วผมจะพูดอะไรครับ
โอเค ห้า สี่ สาม สอง ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันครับทั้งคู่เนี่ย
ไปลาวครับ
ไปทำไมรู้เรื่องยังแล้วไปทำไม
ไปแถลงข่าวที่
<laughs>
ไปบอลกระชับมิตรกับ ซุปเปอร์สตาร์ลาวครับ วันที่ยี่สิบห้า
อ่า
นี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีสอนบอล ให้น้องๆ เปิดคลินิกให้น้องๆด้วยครับ
มึงจะเก่งทำไมเนี่ยมึงจะเก่งทำไมเนี่ยมึงจะเก่งทำไมเนี่ย
ครับผม